ฟ้า อี พี ยี่สิบหก บ่วงวิมาลา อี พี สาม หงฟ้าพุ่งไม่หยุด บ่วงวิมาลา สนุกเข้มข้นปังติดเทรนด์กันวันอังคารที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการอัปเดตผลเรตติ้งละครของทางช่องเจ็ดค่ะ เป็นละครก่อนข่าวและหลังข่าวค่ะ หงฟ้า อี พี ยี่สิบหก บ่วงวิมาลา อี พี สาม ผลเรตติ้งค่ะที่ออกอากาศของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ งานนี้อัปเดตเรตติ้งมาจากทางต้นสังกัดนะคะ สี่ห้าเจ็ด เอช ดี Drama Society ค่ะ อัปเดตผลเรตติ้งทั้งสองเรื่องเลยล่ะค่ะ เริ่มที่ละครก่อนข่าวกันเลยค่ะ หงฟ้า อี พี ยี่สิบหก ค่ะ ได้มีการลงรูปภาพเรตติ้งค่ะ และแปะแคปชั่นว่า รักเร่าร้อนเรตติ้งทะยาน หงฟ้า อี พี ยี่สิบหก หกจุดศูนย์ ลงยอดชม Facebook Live พร้อมกันสูงสุด ห้าสิบสองจุดหก เค เย็นนี้ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที หงถูกจับ เรียกได้ว่า ว้าวและปังต่อเนื่อง เลยล่ะค่ะกับละครหงฟ้า ตามกันต่อค่ะกับผลเรตติ้งละครบ่วงวิมาลาเลยค่ะ มีการลงรูปภาพเรตติ้งละครค่ะ และแปะแคปชั่นอีกว่า ถ้าผมไม่ตาย คนที่ทำกับผมต้องตาย บ่วงวิมาลา อี พี สาม สามจุดห้า มงลง อันจะพาวิมาลาไปไหน คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามไปดู แท็กบ่วงรักเกมแค้น ชมย้อนหลังได้ทางบากาบูทีวีค่ะ ยังคงปังและติดเทรนด์ค่ะ สำหรับละครบ่วงวิมาลาค่ะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่สี่ค่ะ ตามลุ้นและให้กำลังใจนักแสดงกันต่อค่ะ